มีคนดูต้องสิบแปดคนแล้วไว้
ดูสิบแปดคนเลยเหรอ
อืม
ใครดูเยอะแยะ
ปิดปิดปิดเดี๋ยว
เอ้าไว้คิดว่ามีคนตามไปน้อย
วันที่ stream ที่ที่แบงอ่ะสามสิบกว่าคน
สามสิบกว่าเองเหรอ
คนเขาไม่ได้ตามไหมเขาไม่ได้ตามทวิตนี้ไง
ปิดปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวดูดูตามคลิปเอานะคะ
แต่ในเอ stream เอาแต่หน้าแฟนคลับ
พอไว้ร้องแบบ
พอไว้ร้อง
สามสี่หมด
พี่เออะ เอใจร้ายมาก
เหมือนกันเหรอ
เออ
เหมือนอะไร
เท้าเหมือนกันน้องขวัญแอบไปซื้อพอเห็นพี่ไบร์ทใส่
เอ อเรียนแบบพี่ไบร์ทนี่หว่าหัวสาหร่าย
มีพี่ไบร์ทเป็นไอดอลไง
มีอะไรเป็นไอดอลหรอ ต้อง
ต้องอะไร
ต้องเรียนแย่ๆหน่อย
เออ งั้นโดดเรียนหาพี่ไบร์ทดีกว่าใช่ไหม
เรียนแย่
แย่เหรอเรียน
เออไบร์ทก็เกรดดีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เพราะยังไม่รู้ เทอมก่อน
ปลดล็อกไม่ไปปลดล็อกเลย
ปลดล็อกคืออะไร
แล้วอาจารย์
ไม่ได้ประเมินอาจารย์เนี่ยโดนล็อก
มีพี่ไบร์ทเป็นไอดอล
จะได้ปลดล็อก
เกรดไม่ออกใช่ไหม
เออใช่ไหมใช่ไหม
ทำไมต้องประเมินครูด้วยเหรอ
เออพี่ไม่เข้าใจเลยนะเนี่ยที่พูดแต่ไม่กล้าถาม
สมัยมศสามไม่มีนะ
คืออะไรเหรอไบร์ท
ไม่มีนะ
ใช่ ไม่ไปประเมินตามเวลา แล้วเกรดก็จะไม่ออก
เราต้องประเมินอาจารย์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ไม่เข้ามันเข้าของเราไม่ได้เนี่ยรหัส
ใช่เขาก็จะล็อกเรา
ทำไมอ่ะเราขาดเราขาดเรียนเยอะ
ไม่ใช่ค่ะคือเหมือนแบบว่าเขาจะมีวันสมมติว่าเดือนนึงอะไรเงี้ยให้เข้าไปประเมินครูอะไรเงี้ย
ประเมิน
แล้วเราไม่เข้าไปประเมิน
เขาจะดูว่า
ประเมินครู
ใช่ประเมินนะครู
ประเมินทางเน็ตอย่างเงี้ยเหรอ
เอออาจารย์สอนดีหรือเปล่า
ใช่
แล้วเราจะทำยังไง
เราก็ไปประเมิน
ประเมินวิธีไหนอะทำในเน็ตเหรอ
เราก็ไปประเมินใช่ไหม
ขนาดในเน็ต
ตั้งแต่ summer แล้วประเมินลืมประเมิน
แล้วทำไมไม่ทำมา
ก็ไอฟิวไม่ได้เรียนกับไบร์ทก็ไม่ได้เตือน
โอ้โห
ความผิดฟิวใช่ไหม ฟิวจบก่อนแย่เลยเนี่ยฟิวจะจบแล้ว
น่าจะจบก่อน
ทำนั่นกันไปได้ทำไหมที่เน็ตลง
อ๋อได้
ได้
ไม่ได้ทำแต่เขามีชื่อในกลุ่มเนี่ย
อ๋อ ไปอย่าเพิ่งรีบนะหมอติดกำลังเดินมา
เราไม่ได้เดินหรอกมาเป็นวิ่ง
มีสลัดผัก
เหมือนเหมือนอะไรเข้าเสื้อเลยว่ะ
อะไรนะ
เฮ้ยเปิดไฟเหรอ
ไก่อบ
เออทำไมไฟสว่างขึ้น
เออค่อยยังชั่วหน่อย
โอ้ยดีขึ้นมาก
เออ
เปิดตรงไหนเนี่ย
อย่าแสดงเยอะนะคะ
พี่ปังไปแล้วเหรอ
โทรศัพท์
รับโทรศัพท์
ไอ้ไม้อยู่ตรงกลางไม่ได้ถ้าพี่จะมา
กลางไหนอะเนี่ยเหรอถนนเหรอ
อ้าว
เรียกไงก็สูงกว่าพี่อ้อน
อิสรีถอดรองเท้าสิ
กินอะไรไหมน้องกล้องดีค่ะ
กดไม่ได้เลยกดไม่ลง
ขานิ่งจะ
ขามันคงด้วยปะ
ใครโดนมีไฟตาย
ไปเร็วพี่ปังเข้าไป
ถ่ายแล้ว
ได้ไหม
เข้าไป
แขนไม่น้อย
อ้อนดูเหงื่อดิ
มันโดดเข้าไปตรงหน้าอกแล้ว
อยู่ไงแล้วพี่โยนลงทำไม ขอโทษไปชนเบอร์
ครับ แล้วพี่น้องไปไหน